อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาสอนตัดต่อคลิป slow motion แบบนี้นะครับ โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาสอนคลิป slow motion การตั้งค่า frame rate อ่า ยี่สิบสี่ frame rate หกสิบ frame rate หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate แล้วก็การตั้งค่า speed shutter ด้วยนะครับ ของ frame rate นั้นๆอ่าถ้าเกิด frame rate เท่าไหร่เราต้องคูณ สอง ของ speed shutter เข้าไปนะครับผม เช่น ถ้าเกิด ยี่สิบสี่ frame rate เราอาจจะต้องตั้งค่าเป็น สี่สิบแปด ถ้าเกิดเป็น หกสิบ frame rate speed shutter ก็ต้อง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมคูณ สอง เข้าไปอ่ะถ้าเกิดเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ก็จะต้องตั้ง speed shutter ไปที่ สองร้อยสี่สิบ นะครับผมเพื่อเป็นการดึง slow ของคลิปนั้นๆนะ ต้องสร้างโปรเจกต์เหมือนเดิมนะครับผมเอาไปไว้เอาไปบันทึกไว้ในไฟล์ที่เราต้องการบันทึกไว้นะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า Premiere Pro แล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะดึงคลิปลงมานะ กดคลิกขวาที่ Import to Media นี้นะครับ โอเค แล้วก็ Import จากนั้นเราก็ดึงคลิปมาเลย อ่ะผมเอาไว้ใน Desktop เมื่อกี้นะ อ่า โอเค ตอนนี้คลิปเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนะ จากนั้นเราก็ดึงมาที่จะทำงานนะครับ ส่วนตัวผมจะติ๊กตรงนี้ออกนะ เพื่อเวลาเอาคลิปใส่หรือเอาเพลงใส่อะไรเงี้ย บางทีเสียงมันหายอะไรเงี้ยนะครับ กันไว้ก่อน โอเคครับผม เหมือนเดิมนะครับผมกดตัว C เหมือนในคลิปแรกที่สอนไปนะ โอเค จากนั้นตัว V ครับผม แล้วก็ delete นะฮะ อ่าโอเค อ่ะ เราต้องเลื่อนคลิปมา มาถึงตรงที่เราอยากให้ slow ก่อนนะ อ่า ผมอยากให้ผม slow ตอนกระโดดปึ๊บ อ่า ประมาณนี้ ผมก็กดตัว C ปั๊บ จากนั้นเรามากดที่ layer ฝั่งขวาที่เราอยากให้ slow motion นะครับ แล้วก็กดคลิกขวาไปที่ speed อ่า อันนี้ผมถ่ายมา หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะครับ ก็ผมตั้งค่า speed shutter ที่ก็จะได้ค่าพอดีกับที่ slow ได้นะครับ ผมลอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันยัง slow ได้อีก สิบห้า ก็ได้อ่ะ พอดีนะ แต่ว่าด้วย frame rate ที่มันไม่พอนะ มันเลยมีความกระตุกกระตุกนิดนึง เห็นไหม มันจะมีความแบบจะมาเทียบให้ดูนะ ตอนกระโดดนะ รู้สึกไหมครับว่ามันมีความกระตุกกระตุกหน่อย โอเคครับ มันก็มีวิธีแก้ก็คือกดคลิกขวาแล้วไปที่ speed เหมือนเดิมครับผม กดไปที่ optical flow นะ แล้วก็กดตัวนี้ อ่า ดูนะมันก็พอเราใช้ optical flow นะแล้วก็กดไอตัวที่ผมบอกอ่าสมมุติเราแยกคลิปนี้มานะอ่าถ้าสงสัยว่าการแยกคลิปอย่างนี้ออกมาเป็นสองคลิปแบบนี้ทำยังไงก็คือกด Alternate นะครับ กด Alternate กดไปที่ คลิปที่เราจะเอาทำจะ copy ให้มันเป็นสองคลิปนะกด Alternate กดเลื่อนมาข้างๆอย่างนี้แล้วค่อยปล่อยก็คือถ้าเกิดเราปล่อย Alternate ก่อนเนี่ยคือคลิปมันจะไม่มานะครับผมก็คือต้องกด Alternate ปุ๊บ ปล่อย Alternate ทีหลังโอเคคลิปมันถึงจะมานะโอเคครับอีกวิธีหนึ่งกด speed ง่ายๆนะครับก็คือ Control R อ่าเห็นไหม โอเคส่วนใครที่อยาก reverse คลิปสมมุติว่าเราถ่ายมาที่ห้าสิบเฟรมหรือหกสิบเฟรมเนี่ยถ้าเราจะตั้งค่าเปอร์เซ็นต์ของ speed ถ้าสมมุติว่าเราถ่ายมาที่ห้าสิบ frame rate หรือหกสิบ frame rate ส่วนใหญ่แล้วมันจะได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้มันลดไปกว่านั้นเป็นยี่สิบห้าเราก็ควรจะกด optical flow แล้วก็กดติ๊กตรงนี้นะครับก็ฝากช่องพี่พจน์ Channel ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ครั้งหน้าจะมีคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเราคอยดูว่ามีคลิปอะไรบ้างนะเดี๋ยวจะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์นะครับก็แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ